โอ๊ย โอ๊ย คุณ นี่คุณมาดึงเก้าอี้ผมทำไมครับ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า เก้าอี้ตัวเนี้ยมันสำหรับลูกค้า VIP เท่านั้นค่ะ
แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับผมนะครับถ้าผมขาหักขึ้นมาจะทำยังไง
โอ๊ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้หักนี่คะ
คุณ นี่คุณลืมแล้วเหรอครับว่าผมเป็นลูกค้านะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่คุณกล้าเรียกตัวเองว่าลูกค้าเหรอ ดูสภาพ นี่นายไม่แหกตามองมั้งเหรอว่าร้านอาหารนี่มันหรูแค่ไหนอะแล้วอย่างนายเนี่ยจะมีปัญญาจ่ายค่าอาหารเหรอ
แล้วคุณรู้ได้ไงครับว่าผมไม่มีปัญญาจ่าย
โอ๊ยนี่ฉันก็ดูจากสภาพนายไงสภาพนี่ก็ไปเลี้ยงควายมาเดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลยเนาะ
คุณ พูดแบบนี้มันดูถูกกับฉันเลยนะครับ
ดูถูกใช่ไงฉันดูถูกดีกว่าดูผิดไหมอ๋อแล้วอีกเรื่องเนี่ยถ้าอยากจะกินร้านนี้อ่ะก็ต้องออกไปกินข้างนอกเพราะว่าโต๊ะข้างในเนี่ยมันเหมาะกับลูกค้าที่เขามีเงินเท่านั้นจ้ะ
ใจออกไปกินข้างนอกได้ไงครับ โต๊ะก็ไม่มี
ใครบอกว่าไม่มี มีสิ
นี่ใจคอคุณจะให้ผมกินข้าวนอกร้านจริงเหรอครับ แดดก็ร้อนๆแบบนี้นะ
ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ไม่ต้องกิน
แล้วจะให้ผมไปกินที่ไหน
เรื่องของนาย สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาทานอาหารเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นเชิญด้านในเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณ ผมอยากนั่งตรงนี้
เอ่อพอดีว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะ VIP ที่ลูกค้าจองเข้ามานะคะ
ไหนล่ะครับลูกค้า VIP ก็มีแต่ผมเนี่ย
พอดีว่าลูกค้ายังไม่มานะคะ
ถ้างั้นก็ให้ผมนั่งก่อนสิ
ก็ได้ค่ะงั้นเชิญคุณลูกค้านั่งได้เลยค่ะ
เอ่อ สรุปลูกค้าจะทานที่นี่ไหมคะ
ทานที่นี่ก็ได้ครับ แถวนี้ก็ไม่มีร้านอื่นด้วย ใช่ผมไปทานที่ไหนนะครับ
งั้นรับอะไรดีคะ
อืม เอาอะไรก็ได้ครับที่เร็วๆไม่ต้องรอนานๆกับอากาศร้อนๆแบบนี้ครับ
งั้นเป็นข้าวผัดนะคะ
ครับงั้นผมขอน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งด้วยนะครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ พี่ นี่มันโต๊ะลูกค้า VIP ที่จองไว้ไม่ใช่หรอ
เออเอาน่าก็ลูกค้ายังไม่มานี่แล้วอีกอย่างนะลูกค้าท่านนี้ดูท่าทางก็มีเงินด้วยเราก็ต้องเอาใจเขาก่อนสิ แกเข้าไปทำอาหารในครัวเถอะเดี๋ยวทางเนี้ยฉันจัดการเองเมนูมา นี่เมนูค่ะคุณลูกค้า
โอ้ยผมไม่เอาหรอกเมนูอ่ะคุณไปเอาอาหารที่อร่อยที่สุดแล้วก็แพงที่สุดมาก็พอ
เอ่อ ได้ค่ะงั้นคุณลูกค้ารออาหารสักครู่นะคะ อาหารครบแล้วนะคะทานให้อร่อยนะคะคุณลูกค้า
อืมอร่อยมากเลยครับ
ค่ะ
คุณลูกค้าคะ ทำไมมานั่งทานอาหารอยู่หน้าร้านแบบนี้ล่ะคะ
ก็พนักงานไล่ผมออกมาทานข้างนอกสิครับ
อะไรนะคะ หืม เอ่อ รบกวนคุณลูกค้าตามฉันเข้ามาหน่อยค่ะ
เออ แล้วคุณเป็นใครครับ
ฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะ เชิญค่ะ ยายบิว
เอ่อคุณแอน
นี่ ทำไมเธอให้ลูกค้าไปนั่งกินข้าวอยู่หน้าร้านฮะ
เอ่อคือว่า
นี่ ร้านฉันเนี่ย ไม่มีนโยบายเลือกปฏิบัติกับลูกค้า เธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
แต่ว่าลูกค้าคนนี้เขาสั่งแค่ข้าวผัดจานเดียวเองนะคะคุณแอน
ก็คุณได้ผมออกไปข้างนอก ผมจะมีอารมณ์สั่งอาหารดีๆตากอากาศร้อนๆแบบนั้นกินได้ไง
ข้ออ้างของคนไม่มีตังค์สิวะ
บิว ต่อหน้าฉันเธอยังไม่มีมารยาทเลยนะ
เฮ้ย จะทะเลาะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยหมดอารมณ์กินข้าวเลยน้องๆเก็บตังค์
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะคะคุณแอน ฉันขอดูแลลูกค้าท่านนี้ก่อนนะคะ เอ่อของคุณลูกค้าทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
เออเดี๋ยวผมสแกนจ่าย
ได้ค่ะ
ผมโอนไป สามพันห้าร้อย ไม่ต้องทอน
ค่ะ เอ่อ ขอถ่ายสลิปของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
พี่บิว ทำไมยอดเงินที่ลูกค้าโอนเข้ามาไม่เข้าบัญชีร้านเหรอพี่
จะเป็นไปได้ยังไงอ่ะก็ลูกค้าโอนมา สามพันห้าร้อย นี่ไงสลิป
ไหน ฉันขอดูสลิปหน่อย
นี่ค่ะคุณแอน
เฮ้ย นี่มันสลิปปลอมนี่
เฮ้ย หยุดนะ
รีบตามไปจับลูกค้าคนนั้นก่อน ก่อนที่มันจะหนีเร็ว ไป ไปสิ
เฮ้ย หยุดนะคุณ
เฮ้ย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 
หยุดเดี๋ยวนี้นะ คุณโกงค่าอาหารร้านฉันได้ยังไง
ปล่อยฉันทำไมจะไม่ได้โกงซะหน่อย
จะไม่โกงได้ยังไงฮะ ก็เห็นอยู่ว่าสลิปมันปลอม จ่ายค่าอาหารฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
คือ ฉัน ใจเย็นก่อนนะฉันไม่มีตังค์จ่ายอะ
ฮะ ไม่มีตังค์ งั้น งั้นก็เอาสร้อยที่คอมาจ่ายแทนดิ
สร้อยเนี่ยเหรอ คือ เป็นของปลอมนะ
อะไรนะทองปลอมเหรอหืมไอเศรษฐีเก๊นี่แกหลอกฉันเหรอ
ก็ใช้ใครแกโง่เชื่อฉันเองอะ
หืมปากอย่างนี้เดี๋ยวก็โทรเรียกตำรวจมาจับเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะฉันไม่อยากโดนจับอ่ะเฮ้ยปล่อย
ไม่ทันแล้วคุณ ถ้าคุณไม่อยากโดนจับอ่ะ คุณก็ไม่ควรทำผิดแบบนี้ตั้งแต่แรก
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจมาจับโจรให้หน่อยค่ะที่ร้าน บี เอฟ ซี Cafe ค่ะคุณตำรวจ
ไม่
ได้ค่ะ
ไม่เอาเฮ้ยอย่าจับเฮ้ยปล่อยเฮ้ย
ฉันต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะ ที่ช่วยจับโจรให้ แล้วก็ต้องขอโทษแทนพนักงานของฉันด้วย ที่ทำไม่ดีกับคุณ บิล ขอโทษลูกค้าสิ
ขอโทษ
เรื่องเนี้ย เธอผิดเต็มๆเลยนะ ที่ปล่อยให้มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาหลอกกินฟรีถึงในร้าน
คุณแอนฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคะก็เห็นว่าแต่งตัวดีคิดว่าจะมีเงินซะอีกอะ
ไม่รู้แหละ เธอต้องเป็นคนชดใช้ค่าอาหารทั้งหมด ฉันจะหักจากเงินเดือนเธอ
คุณแอน
คราวหลังเนี่ย ก็อย่าตัดสินคนที่ภายนอกนะครับ การแต่งตัวของลูกค้าไม่ได้วัดเงินในกระเป๋าของเขาเสมอไปนะครับ
แหม ได้ทีเนี่ยเอาใหญ่เลยนะจะบอกว่าตัวเองเป็นผ้าคีริ้วห่อทองนี่ไง
คุณครับ รบกวนเช็คบิลให้ด้วยครับ
ได้ค่ะ บิล คิดเงินลูกค้าด้วย
อืม ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ผมไม่มีเงินสดนะครับ
เห็นไหมคะคุณแอนว่าฉันเนี่ยดูคนไม่ผิดเสมอไปหรอกค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนสิคุณ ผมไม่มีเงินสดก็จริง แต่ผมจะจ่ายเป็นบัตรเครดิตครับ แล้วก็ขอใช้ส่วนลดของบัตรสมาชิกด้วย
บัตร VIP บัตรนี้มันสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินเกินสิบล้านขึ้นไปนี่
ก็ใช่น่ะสิครับ ทีนี้เชื่อหรือยังครับ ว่าผมเป็นผ้าขี้ริ้วหัวทอง แล้วคุณก็เชื่อยัง ว่าคุณน่ะมองคนผิด
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณลูกค้า เออคุณลูกค้ามีบัตรใบนี้แสดงว่าคุณลูกค้าคือคุณทิกเกอร์ลูกค้า VIP ที่โทรมาจองโต๊ะวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ผมดันถูกไล่ไปทานข้าวนอกร้าน
อืมยายบิว นี่เธอไล่ลูกค้า VIP เนี่ยออกไปนั่งกินหน้าร้านได้ยังไงคะ
คุณแอนขอโทษค่ะ
ทีนี้ก็รู้เลยนะครับ คราวหน้าคราวหลังเนี่ย อย่ามองคนที่ภายนอกอีก แล้วก็อย่าเลือกปฏิบัติกับลูกค้า รีบไปคิดเงินให้ด้วยครับ ผมจะได้รีบกลับ
ค่ะขอโทษค่ะ นี่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าถึงยังไงเนี่ย ผมก็จะไม่กลับมาที่ร้านนี้อีก คุณครับ ผมขอยกเลิกบัตรสมาชิกนะครับ
โอ้ย
แล้วก็ขอคืนค่าสมัครบัตรด้วย ขอตัวนะครับ
เออ
อืมยายบิว เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยต้องโอนเงินคืนค่าบัตรสมาชิกเนี่ยกี่หมื่น เธอทำให้ฉันเสียลูกค้า VIP ฉันจะหักจากเงินเดือนเธอ สามสิบเปอร์เซ็นต์
คุณแอน คุณแอนยังจะหักฉันเพิ่มอีกเหรอคะ
ดีแค่ไหนแล้วที่โดนหักแค่เงินเดือน ความผิดของเธอเนี่ยมันต้องโดนไล่ออกด้วยซ้ำ
คุณแอนคุณแอนโอ้ย เอา โอ้ยหักขนาดเนี้ยจะเอาอะไรกินน่ะโอ้ โอ้ย